อุ้ย มันมาจากไหนเยอะแยะอย่างเงี้ย เฮ้ยแปลกๆแล้วแปลกๆแล้ว สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่เกม Delta Force กันนะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะมาเล่นปืน MP5 เป็นปืน SMG ของคลาสหมอที่ดีอีกกระบอกหนึ่งเลย ด้วย fire rate ที่มันไว แล้วก็คล่องตัว damage ก็ถือว่าแรงเลย เรื่องคุมปืนก็พอคุมได้อยู่ แต่ปืนนี้มันจะชอบส่ายหน่อยแบบเวลายิงโคตรส่ายอะระยะใกล้ยังไงเราก็ยิงสบายอยู่แล้ว แต่ถ้าเริ่มแบบระยะกลางๆเนี่ยก็เริ่มแบบยิงไม่ค่อยโดนละ ส่วนของแต่งที่ผมใช้ก็จะประมาณนี้เลยแม็กนี่ก็เอาไปจุกๆเลย50 นัดหรือ 60 วะโอเค 50 ก็เหมือนเดิมผมจะทิ้งโค้ดของแต่งไว้ใต้คลิปนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันไม่เสียเวลางั้นเราเข้าไปลุยกันในเกมดีกว่าว่าปืนนี้มันจะยิงโหดแค่ไหน ก่อนจะไปดูผมเล่นผมมีร้านเติมเกมราคาถูกมาแนะนำ Richman Shop เติมเกม Garena Delta Force ไม่ว่าจะคอมหรือมือถือก็ได้แบบสุดคุ้ม ราคาถูกกว่าใครได้แล้ววันนี้ที่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเอง เข้าไว มีเงินคืน ผ่อนได้ 24 ชั่วโมง มีเกมชั้นนำมากมาย เติมเว็บรับส่วนลด Richman Coin พร้อมผ่อนได้นานสูงสุด 10 เดือน เติมไลน์มีทีมงานคอยดูแลจะปัญหาหรือโปรไหนก็ไม่ต้องกังวล เติมเกมถูกเข้าไวผ่อนได้มีเงินคืนที่ Richman Shop
And take over all sectors.
โอเค
Allied troops neutralizing objective Alpha.
อุ้ยโดน หมอมาแล้วหมอมาแล้วหมอมาแล้ว โอเคเสียงเรียกร้องเราส่งผลแล้ว
Smoke barrage ready.
มาแล้วมาแล้วมาแล้วแล้วมาชุบเรามาชุบเรา โอ้โห โอเค โคตรเยอะตรงนี้ เดี๋ยวผมดูก่อนว่าไปตรงนี้ได้ไหม โอ้ตรงนี้มันแหลมเกินเล่นมุมเดิมดีกว่า แล้วเพื่อนผมก็แหลมเกิน ได้สักที อ้อมหลังละกัน เอ้าข้างหลังดูทรงว่าละ
Allied troops engaging at Objective Bravo 1.
บอกเลยสโมกโคตรหนา โอเคตรงนี้ตัวหนึ่ง ไปไหนแล้วล่ะ เย้ โอ้ยรอดไปตัวหนึ่ง
Allied troops engaging at Objective Bravo 2.
เฮ้ย หลังมาตอนไหนวะมันน่าจะมี perk high alert เนาะ
Artillery barrage ready.
มันมาจากไหนเยอะแยะอย่างเงี้ย เฮ้ยแปลกๆแล้วแปลกๆแล้ว <laughs> มันมาจากไหนวะเนี่ย โอเค เรายึดจุดนี้ได้แล้วไปกันต่อ ไปไหนครับพี่ ไปไหนครับพี่ โอ้โห รอดยังไงวะเนี่ย เอ้าไม่น่าเหลือง ฮะหมอ ขอบครับขอบครับ อะไรวะผมเปิดก่อน ลุกขึ้นมาสวยด้วยกันเพื่อน
Allied troops launching an assault on Objective Charlie. 80% of our troops remain. Continue to push.
เพื่อน น็อกไปกี่รอบแล้วเนี่ย เฮ้ย โอ้ย เดินไกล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 
Smoke screen incoming.
ไปไหนแล้ววะ
Allied troops launching an assault on Objective Charlie.
อุ้ย
Artillery barrage ready.
เข้าบ้านก่อนแล้วกันโอ้โหรอดได้ไงวะชนเมื่อกี้ โอ้ยบ้านหายไปหมดแล้ว โอ้ย โอ้ย โอ้ยไอเดียว โคตรเนียนเฮ้ยเหมือนจะมีคนมาชุบขอบครับขอบครับพี่ อุ้ย ยังรอดอยู่ยังรอดอยู่ พระองค์ทรงไม่อยากให้ตาย โอเค
Allied troops launching an assault on Objective Charlie.
อุ้ย โอ้โหโดนจนได้ แล้วตอนไหนจะยึดได้วะเนี่ย
Allied troops engaging at Objective Charlie. We've lost half our reinforcements.
เฮ้ยเดี๋ยวเรามีคน หลบอยู่หลังตรงนี้
Speed up the attack.
เฮ้ย
Strategic beacon deployed.
โอ้โห โคตรวุ่นวาย เดี๋ยวฝั่งใครเป็นฝั่งใครวะ ผมเริ่มงงแล้ว เฮ้ยโอ้โห มันนัวเกินผมไม่รู้จะโฟกัสตรงไหนทางซ้ายทางขวา
We have taken control of a critical objective. Press the attack.
โอ้ 1 2 <laughs> ลูน่า เดี๋ยวผมไปชุบเพื่อนก่อน เอ้า เพื่อนอย่าพึ่ง โอ้ เฮ้ย จากไหนวะ
Delta 1 is ours. Smoke screen incoming. Our strength is halved. Break enemy lines with full force. We've neutralized Objective Delta 2. Objective Delta 1 is under attack.
ผมไม่ค่อยได้พูดเลย ผมโฟกัสจัดตานี้ อู้หู โอ้โอ้โอ้ มันมาจากไหนอีกวะเนี่ย
Objective Delta 2 cleared. Save Frosty. The enemy is attacking Objective Delta 1.
มาดีครับสไนเหรอ อุ้ย โอ้ย โอ้ย
We have taken Objective Delta 1.
ไปละ ไปละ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  เดี๋ยว
Objective Delta 2 has fallen into enemy hands. We've neutralized Objective Delta 1. Prepare for the enemy counter.
ฮะ
Missiles launched. Allied troops launching an assault on Objective Delta 2. Come to support. The enemy is attacking Objective Delta 1.
ชิบหาย โอ้โห ดีนะเป็นฝั่งเรา
Neutralize all enemy forces.
โอ้ย
We're going to win this.
เอาแล้ว เอาแล้ว
Troop force at 25%. Stay sharp. Guided missiles launched.
เอ้า มันเนียนอะไรอยู่ตรงนี้
Victory in sight. They can't hold much longer.
โอ้ยเยอะไปโหนดละวะมาอยู่แล้ว โอ้โห เฮ้ยมันมีกี่ลูกวะเนี่ย
Strategic beacon deployed. Smoke screen incoming. Guided missiles launched.
เอ้า
Guided missiles launched.
ไอ้ยา
The enemy's defense was stronger than expected.
เอาจบ
Fall back.
โอเค โอเคก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ MP5 ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบาย